ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จากมหาโชค channel ครับ ไม่มีอะไรอีกแล้วในโลกที่จะทรมานใจเท่ากับแผลแห่งบาป มันเปรียบเสมือนสนิมเกาะกินดวงใจของผู้กระทำ เมื่อยามหวนคิดถึงสิ่งใดที่กระทำแล้ว ต้องเสียใจภายหลัง พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ให้เว้นเสีย ข้าพเจ้าเชื่อว่าหากเรามีธรรมะในใจแล้ว ไม่ว่าจะทำสิ่งใดๆลงไปก็ย่อมจะได้ดีเสมอ ข้าพเจ้าอยากจะเอาเรื่องที่พบเห็นมาเล่าสู่ฟัง เพื่อเป็นคติเตือนใจของผู้ที่กำลังทำบาปอยู่ เรื่องมีอยู่ว่าในอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ มีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งชื่อตานวย ตานวยเมื่อแต่งงานแล้ว แกก็พาเมียสุดที่รักของแกมาอยู่ด้วยกันกับแม่ตัวเอง ตอนแรกๆก็ดีอยู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หลายปีต่อมาเมื่อแม่ของตานวยเริ่มแก่ชราลงมาก ลูกสะใภ้ก็เริ่มรังเกียจ เพราะทำอะไรงกๆเงกๆขัดหูขัดตาไปหมด เมื่อความชั่วมันบังตา ปัญญาก็หดหาย จนลืมตนไปว่าตัวเองแท้จริงแล้วเป็นแค่ผู้อยู่อาศัย ไปทางไหนลูกสะใภ้คนนี้ก็จะคอยนินทาด่าแม่ผัวลับหลัง ให้ชาวบ้านฟังอยู่เสมอ ต่อมาในช่วงฤดูฝน ฝนตกทั้งวัน วันนั้นแม่สามีรีบเดินอย่างเร่งรีบเพื่อจะไปเก็บเสื้อผ้า และของที่ตากอยู่ เพราะกลัวข้าวของจะเสียหาย แกรีบมากจนเกินไป พอเดินไปได้แค่ครึ่งทาง แกก็หกล้มลงกับพื้นอย่างแรง เพราะพื้นมันลื่นมาก แกหกล้มลงไปนอนหงายอยู่กับพื้น หน้าขมำ แกลุกขึ้นเองไม่ได้นอนหงายตากผ้าอยู่อย่างนั้น เพื่อนบ้านพอเห็นแกล้มก็วิ่งเข้าไปช่วย หามแกเข้าในบ้าน ตักน้ำมาล้างตัวแกจนสะอาด พอตกเย็นลูกสะใภ้กับลูกชายกลับบ้านได้ยินว่าแม่หกล้ม แทนที่จะถามไถ่ถึงอาการ กลับด่าซ้ำไปอีกแกว่าแม่ทำอะไรซุ่มซ่ามไม่รู้จักระวัง ทำให้ข้าวของเปียกฝนเสียหายหมด ยายแก่เมื่อหกล้มก็กลายเป็นคนพิการไป คือเดินไม่ได้ ขาทั้งสองข้าง จะไปไหนก็ต้องคลี่คลานไปสี่ขาร่างกายก็เริ่มแก่ชราลงเรื่อยๆ ลูกชายกับลูกสะใภ้ก็ไม่เคยที่จะหายามาให้แกกินเลยไม่เคยสนใจที่จะดูแล พอตื่นเช้า แกก็หุงข้าวกับข้าวปลาของตนเองแล้วก็รีบออกไปทำงานข้างนอก ทิ้งแม่แก่ชราที่พิการไว้เพียงลำพัง ยายแก่ถึงแกจะทำงานไม่ได้ แต่แกก็ไม่อยากเป็นภาระของใคร พยายามขี้คลานสี่ขาออกไป หาผักมาทำอาหารให้ตนเอง และก็ทำเผื่อลูกชายกับลูกสะใภ้ด้วย เพราะความเป็นห่วงลูกชาย ว่าแกกลับมาเหนื่อยๆเดี๋ยวจะไม่มีอะไรกิน เมื่อลูกชายและลูกสะใภ้กลับบ้าน เข้าไปในครัว เพื่อจะรับประทานอาหาร ก็เห็นกับข้าวที่แม่ทำไว้ให้แทนจะดีใจ หรือสำนึกในบุญคุณ กลับด่ายายแก่ว่าทำไมทำกับข้าวไม่ถูกใจ ไม่น่ากินทีหลังไม่ต้องมาจุ้นวุ่นวายนะ เดี๋ยวก็ตกบ้านตายหรอก จุ้นไม่เข้าท่า ในเวลาต่อมาไม่นานก็เหมือนมีนรกมาดลใจให้ทั้งสองผัวเมีย ตัดสินใจไล่แม่ออกจากบ้าน ผู้เป็นแม่ทั้งๆที่พิการอัมพาตเดินไม่ได้ แต่เมื่อถูกลูกตนเองขับไล่ และเพื่อความสบายใจของลูกจึงพยายามคลานสี่ขาลงจากบ้าน คลานไปร้องไห้ไป ลูกคิดดูเถิดว่าภาพเหตุการณ์ในตอนนั้นจะน่าเวทนาขนาดไหน มือที่คอยปาดน้ำตาที่ไหลออกอาบแก้ม ที่เหี่ยวแห้งเหี่ยวย่นบนใบหน้าทั้งสองข้าง ช่างน่าสงสารเสียเหลือเกิน ญาติของข้าพเจ้าที่เห็นเหตุการณ์โดยตลอด เลยอดสงสารไม่ไหว เลยช่วยพยุงแกเข้าบ้านไปพักอาศัยชั่วคราวก่อน เวลาล่วงเลยไปไม่นานนัก ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเวรกรรมหรืออะไร ทำให้ลูกชายแกเกิดเป็นอัมพาตขึ้นมา เป็นเพราะด้วยความรักความห่วงใย แกจึงขอกลับบ้านมาดูแลลูกชายของตน ส่วนลูกสะใภ้ก็ยังคงด่าว่าแม่สามีอยู่ตลอด ไม่เคยสำนึกถึงวิบากกรรมที่เกิดขึ้นเลย ในที่สุดสามีที่ป่วยก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ จนตายไปในที่สุด และต่อมายายแก่ก็ตายตามไปอีกคน พอสามีและแม่สามีตาย ลูกสะใภ้ก็ไม่กล้าอยู่คนเดียวในบ้าน จึงหอบผ้าไปอยู่กับลูกชายที่กรุงเทพ และญาติของข้าพเจ้าก็ได้ยินข่าวมาว่า เมื่อแกไปอยู่กับลูกชายก็เข้าไปอยู่กับเมียของลูกชายไม่ได้ เพราะทะเลาะมีปากมีเสียงกันทุกวัน และตอนนี้วิบากกรรมก็ตามมาถึงลูกสะใภ้ของยายแก่แล้ว เพราะตอนนี้ทำให้ดวงตาของแกบอดสนิท มองไม่เห็นอะไรเลย และไปรักษาที่โรงพยาบาลก็ไม่หาย ไม่มีใครสนใจ ต้องทนใช้กรรมที่ตนเองก่อโดยลำพัง พระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้ว่าผู้ที่มีความกตัญญูมีความเจริญไม่มีทางเสื่อม ส่วนผู้อกตัญญูจะมีแต่ความเสื่อมไม่มีทางเจริญ ข้าพเจ้าหวังว่าประสบการณ์ชีวิตเรื่องนี้คงจะสอนให้ผู้ที่กำลังหลงทางอยู่ ให้เดินถูกทางขึ้นมาบ้าง ไม่มากก็น้อย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานให้กับคนอื่น หยุดสร้างเวรสร้างกรรมได้บุญได้กุศลด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ต่อไปติดตามของมหาโชค channel ได้ใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ